ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งไก่เลยครับ ไก่ใหม่ไก่น้อยครับ มันตะปงลงครับ ได้ลูกสี่โตวครับแม่นี่ ได้ลูกสี่โตวครับ ครับแข็งแรงดีครับ แข็งแรงดีครับ นี่ครับ แข็งแรงดี แม่ให้ลูกดีครับแม่นี่ นี่ครับ เป็นแม่ก้อยครับแม่นี่ เป็นแม่ก้อยครับ ให้ลูกซี่โตครับ ฟัก ฟักแล้วเพิ่งปรุง เอาลงมือเสาร์ครับ เอาลง เอาลงตอนเสาร์เลยครับ ครับแดดแดดอุ่นๆครับ พาลูกกินครับ หัวอาหารก็มีครับ เบิ่งครับบรรยากาศ บรรยากาศเลี้ยงลูกครับ ปงลงไปคอกฟางครับ หน่อยนมๆครับ อนาคตครับ ปีหน้าอนาคตครับ อีกสิบเอ็ดเดือนครับ เจอกันแน่ครับ สิบสิบเอ็ดเดือน แข็งแรงดีครับ ฝากติดตามน้ำด้วยครับเด้อ ชุดนี้ครับ ไก่หน่อยชุดนี้ อาจจะ มีสักตัวอยู่นะครับ โอ้โหว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ จักตัวครับ อาจจะเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งถึงสองตัวครับ ก็เป็นตัวเมีย นี่ครับฝากติดตามน้ำครับตัวนี้ครับ แม่ชุดนี้ครับ ฝากติดตามช่อง ฟาร์มไก่ชนบาสน้อยน้ำครับ มาถ่ายคลิป ไก่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับ มาเบิ้งมาชมครับครับ นี่ครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ